สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับสวัสดีวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเมื่อนี้นะครับ พามาขึ้นเขาพี่น้องเลาะหาเบิ้งเห็ดนะครับ พี่น้องเห็นบ่ เห็ดก่อนะครับ แดงจึงครึ่งอยู่พี่น้อง นะครับบ่มีคนขึ้นมา พี่ อุ้ยกำลังเป็นจีมีพี่น้อง พาเลาะเบิ้งเห็ดก่อพี่น้องช่วงนี้นะครับ เย่ ดอกงาม มันท่านได้มีแนวห้องก้นกับตาด้วยพี่น้อง อ๋อใส่ไปก่อน พี่ครับ เห็ดก่อ มาครับ พี่อีกพี่น้อง สามดอก นี่ เป็นจีก็มีนะครับ นี่ จีงามๆมาหอดก็เริ่มกันเลยเฮา นี่ครับ ดอกแตก สองดอกนะครับแต่ก็ยังงามอยู่เห็นบ่ขาวจั่วเลยพี่น้อง อุ้ย ค่อยยองมาครับ นี่ เป็นจีแบบเหี่ยวๆพี่น้อง จีแบบสีชมพูนะครับบนสีแดง เป็นจีงามอยู่ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง เกิดแบบแรงๆพี่น้อง เอา อุ้มเดียว ไปละพี่อีกดอกหนึ่งนะครับ เบิดไปอุ้มนี่ ไปมาตามเบิ้งน้ำกันพี่น้องนะครับพอดีก็ได้อุ้มหนึ่ง โอ้สามีก็ได้พอเจียวเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอไปเบิ้งทางในอีกนะครับ พ่ออีกแล้ว จากดอกพวกนี้ครับ เห็ดก่อด้วยพี่น้อง ทางถึงมีอีกนะครับ สามดอกครับ ดอกเท่าๆ ใช่แล้ว มีอีกบ่ แนมเห็นแบบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่เห็นแล้วพี่น้อง โอ้พี่ เด้ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง โอ้เป็นหมูดีดีครับ ไป ว่าบ่มีคนก็มีคนอื่นกันด้วยกันพี่น้อง ไปเลย แนมหายังยากจักหน้อยนะครับ นี่ ดอกแข็งโป๊กเลยนะครับ อย่างเลยพี่น้อง เอา ดอกหน่อยอะไร ครับ เอาพี่น้องยังมาเบิด มีอีกนะครับพี่ นี่จุ่มหนึ่งเลย ดอกนี่ สี่ห้าดอกครับ แดดออกจังน้อยพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามๆโอ้ พ่อเรื่อยครับ พี่พี่ สองดอกครับ เครื่องกระตาแล้วพี่น้อง พ่อสองมูครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ ห้องเดียวกันแหละ นี่ครับ ดอกหนึ่งท่านพี่น้อง พี่ เห็ดหน้าขาวครับ ดอกงามบ่งามอยู่เด้พี่น้อง นี่ ช่วงนี้เลือกบ่ได้นะครับ เก็บอย่างเดียวพี่น้อง นะครับแต่ว่าดอกแข็งดีอยู่ นะครับ เห็ดหน้าขาว อ๋อเดี๋ยวเก็บเห็ดหน้าขาวจากขาวก่อน นี่ เอาพี่น้องได้เห็ดหน้าขาวมาจากน้อยแล้วนะครับ เก็บเห็ดกอต่อพี่น้องสองดอกครับ นี่ดอกแข็งดีอยู่อีกดอกหนึ่งครับ นี่เป็นเห็ดนาแลพี่น้อง นี่ครับ กินแซ่บเพื่อกันนะครับ ดอกแข็งปุ๊กเลย ซ้ำๆเห็ดกอเลย นี่ครับ เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ สองดอกพี่น้อง อยู่เทิงโพนเอาพออีกแล้วพี่น้องมาหันได้ตรงโพนนี่นะครับเหยียบมาทางนี้บ่เนี่ยโอ้ยเอาขออนุญาตเก็บใส่กระตาก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวตัดขาที่หลังเพื่อความรวดเร็วครับขามมาก่อนเป็นเห็ดก้อนะครับเห็ดก้อออกย้ำแรงพี่น้องดอกซ้ำนี่แหละเมืองขาปวกกินนี่ครับดอกแข็งดีอีกสองดอกเบิดไปพออีกแล้วครับหมูหนึ่งพี่น้อง <laughs> เห็ดกออีกคือเก่าครับดอกใหญ่ครับสองดอกครับดอกงามๆมันแข็งดีเลยนะครับนี่บ่เดี๋ยวรอเบิ่งจากข้าวก่อนพี่น้องหามีหมูอีกนะครับนั่นบ่เนี่ยคือเห็ดอุจุแท้โหอีหลี นี่ครับ มีอีกพี่น้อง <laughs> ตามมือน้ำกันเรื่อยๆครับ มาฟังปีอีก อีกดอกหนึ่งครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดก่อครับ มีอีกบ่ มุยหมู นี่ครับ เอาใกล้เต็มแล้วพี่น้อง ตามรุ่นต่อนะครับ เมื่อละเตะ เห็ดก่อพี่น้อง ดอกเดียว นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับตากแดดอยู่พี่น้องมาเลย ดอกหนึ่ง นี่ข้างล่างยางงามเลยนะครับ ข้างถึงแตก ดอกจูมนะครับ เห็ดก่อพี่น้อง ไป ได้เลย เห็นแบบๆนี่ดอกหนึ่ง นี่ อันนี้ห้อยค้น เคลียร์แตกพี่น้อง ห้อยค้นมาหารอหากันนะครับ เบิดไป เห็ดก่อดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ พ้ออีกแล้วครับ นี่พี่น้อง เห็ดก่อดอกแตก เอา ไปทางที่ครับ มีอีกดอกหนึ่ง โอ้นี่อีก นี่อีกจีหนึ่งนะครับ โอ้มันมีจีเดียวพี่น้อง รีดีขนาด สองดอกนะครับ นี่ เหลียวเบิ่งยากแน่พี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง แข็งโป๊กนะครับ ไม่ได้ออกจุ่มกันนะครับออกข้างๆพี่น้อง เล่งเบิ่งดีๆนะคือดอกใหม่พด นี่โอ้นี่ก็แม่นนะครับ เอา เก็บก่อนเดี๋ยวตะขาที่หลังนะครับ นี่พี่น้อง สีคือดอกอันนี้พ่นนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง จีครับกำลังไปจี เด็ดไป โอ้ปีกพี่น้อง ปาด หมูมีกระตาใส่เหรอครับ เอา ไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับตั้งฝุ่นแมนเบิดครับแดงๆ เอาเดี๋ยวตัดขาไปน้ำหนด นี่ครับ ดอกแข็งๆ นี่ครับ โอ้เลย ตะเลิดพี่น้องเดี๋ยวก็เห็น นี่ครับ เต็มตาแล้ว เลาะเบิ่งอีกครับ เป็นอุ้มกอนะครับได้ แทบทุกอุ้มเลยพี่น้อง นี่อีกบ่ อ๋อเดี๋ยวเลาะเบิ่งจากข้าวก่อนนะฮะ เห็ดกอพี่น้อง โอ้ตากแดด พี่อีกดอกนึงนะครับ ตากแดดนี้กันพี่น้อง นี่ นะครับดอกแข็งดีดีพี่น้อง เอาใกล้เต็มกระตาแล้ว มีอีกบ่มีสองดอกเลย อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกนี้ดอกงามอยู่พี่น้อง สีงามอยู่ บ่มีหมูนะครับ มีดอกเดียว พออีกแล้วพี่น้องดอกหนึง <laughs> อยู่ข้างขวดเบียร์ นะครับเห็ดกอ ดอกเมฆกัน สองดอกนะครับ วัด ขี่รถสากพอดีเห็นนะครับ ง่ายมอง เดี๋ยวยกขึ้นไปอีกน้อยนึงพี่น้อง หาพ่ออีก อยู่ข้างทาง พ่ออีกแล้วครับ นี่ เข่า แต่แข็ง นี่พี่น้องนะครับ ดอกแข็งดีขนาด สองดอกครับ พี่ โอ้ยพี่น้อง อีกสองดอกนะครับ เดี๋ยวตัดขานะครับ อีกดอกนึงนะพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่งมีอีกบ่ ไปเดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันครับ เห็ดก่อนะครับ อีกดอกนึงพี่น้อง สีงามนะครับบ่ถึกแดด